สนทนาสถาบัน
สนทนาสถาบันค่ะ วันนี้เป็นประเด็นนะคะ อาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ประจำปี 2568 วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.จิราภรณ์ เตชะอุดมเวช ขออภัยค่ะ เตชะอุดมเดช อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลอายุรศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่ในระบบกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์คะ เริ่มแรกต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่ะถัดไปนะคะ เรียนสอบถามเลยค่ะ ถึงความรู้สึกแรกนะคะ เมื่อได้ทราบผลค่ะว่าได้รับรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ท่านอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก่อนที่จะกล่าวถึงความรู้สึกนะคะก็ ต้องขอขอบพระคุณนะคะทาง FM 100สถานีวิทยุสื่อสารมวลชนแล้วก็เครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันนะคะที่ได้
ค่ะ
ให้โอกาสมาร่วมในรายการในครั้งนี้นะคะค่ะก็ขออนุญาตเข้าสู่คำถามเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ รู้สึก ซาบซึ้งใจนะคะแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆเลยค่ะเนื่องจากว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่แสดงถึงความรักแล้วก็การดูแลแม่ด้วยหัวใจนะคะค่ะ
ค่ะนะคะ แน่นอนนะคะ เป็นพลังที่เป็นรางวัลที่เป็นเกียรติมากๆเลยนะสำหรับคนที่ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของความเป็นแม่นะคะ หรือว่าเป็นลูกนะคะ ถัดไปค่ะ ท่านอาจารย์คะ คุณแม่ค่ะ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างไรในชีวิตค่ะ
ค่ะก็สำหรับคุณแม่นะคะก็เป็นทุกอย่างให้กับลูกนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตในทุกๆบทบาทเลยนะคะคุณแม่ก็เป็นทั้ง เป็นลูกที่ดีนะคะแล้วก็เป็นแม่ที่ดีแล้วก็เป็นภรรยาที่ดีรวมทั้ง เป็นคนดีของสังคมแล้วก็ในชุมชนด้วยนะคะคุณแม่ก็เป็นแรงบันดาลใจค่ะ เป็นที่พึ่งทางใจด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจในวันที่เหนื่อยล้านะคะก็วันไหนที่เหนื่อยล้ากลับมาบ้านมาเล่าให้คุณแม่ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้พลังดีๆพลังบวกในการที่จะก้าวต่อไปค่ะ
ค่ะนะคะนอกจากเป็นคนสำคัญในครอบครัวแล้วคำว่าแม่เนี่ยก็ยังคงมีบทบาทสำคัญสำหรับบุคคลรอบข้างด้วยนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์แจ้งไปเลยนะคะ นอกจากความเป็นลูกเป็นแม่และเป็นภรรยาที่ดีด้วยค่ะ ค่ะ ท่านอาจารย์คะสิ่งที่คุณแม่ปลูกฝังค่ะ และมีอิทธิพลต่อแนวทางการดำเนินชีวิตของท่านอาจารย์มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็คุณแม่ก็จะสอนให้ขยันนะคะ ซื่อสัตย์ประหยัดแล้วก็อดทนนะคะตั้งใจเรียนแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความมีเมตตาค่ะพร้อมทั้งคุณแม่ก็ยังปฏิบัติตนให้เห็นเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตอย่าง เรียบง่ายแล้วก็อยู่อย่างแบบพอเพียงนะคะซึ่งสามารถเอาสิ่งที่คุณแม่ได้สอนแล้วก็ปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาไปใช้ในด้านของการทำงานเป็นพยาบาลนะคะเป็นอาจารย์พยาบาลแล้วก็รวมถึงในการใช้ชีวิตส่วนตัวด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของความกตัญญูค่ะท่านอาจารย์คะมันก็จะมีบทบาทมีบริบทแล้วก็ความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ละครอบครัวเราเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเราจะไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วแต่ในบริบทของอาจารย์ค่ะคำว่ากตัญญูเนี่ยมีนิยามยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับของตัวเองนะคะก็ ให้คำนิยามของความกตัญญูคือการระลึกถึง การให้การดูแลเอาใจใส่ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ รวมทั้งการตอบแทนบุญคุณด้วยใจจริงนะคะไม่ใช่เพียงแต่การพูดอย่างเดียวนะคะแต่ต้อง
อืม
เป็นการแสดงออกผ่านในด้านของการกระทำที่ต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ
ค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะอาจารย์ไม่ได้เพียงแค่คำพูดอย่างเดียวนะคะความกตัญญูการกระทำค่ะเราก็สามารถกระทำได้ตอบแทนบุญคุณได้นะคะอาจจะไม่ต้องตอบแทนเป็นสิ่งของอะไรมากมายค่ะเราก็ทำด้วยใจจริงของเราเนี่ยก็เป็นการตอบแทนอย่างแท้จริงแล้วนะคะและความกตัญญูค่ะนอกจากจะมีบทบาทสำคัญในครอบครัวแล้วยังมีบทบาทสำคัญต่อสังคมไทยด้วยค่ะท่านอาจารย์คะในส่วนนี้ สังคมไทยเนี่ยจะเกี่ยวข้องยังไงกับความกตัญญูบ้างคะ
ค่ะโดยส่วนตัวนะคะคิดว่าความกตัญญูเป็นคุณค่าที่จะช่วยเชื่อมโยงครอบครัวแล้วก็สังคมไทยของเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะแม้ว่าในยุคปัจจุบันนะคะจะเห็นว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแตกต่างจากอดีตที่ตอนที่เรายังเป็นเด็กๆนะคะแต่ก็
อืม
คิดว่าความกตัญญูอะค่ะยังเป็นรากฐานของความรักความเคารพแล้วก็ความอบอุ่นในบ้านอยู่นะคะหากในบ้านของเราอะค่ะเราสร้างให้มีให้เห็นแบบอย่างของความกตัญญูนะคะก็จะมีทั้งความรักแล้วก็การเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ในใจนะคะเมื่อเด็กๆได้เห็นภาพเนี้ยในบ้านนะคะเวลาที่เขาเติบโตขึ้นไปแล้วก็ใช้ชีวิตในสังคมอะค่ะก็จะทำให้เขาเป็นคนที่มอบความรักให้กับคนอื่นได้ มีความเคารพในตัวเองเคารพใน ผู้ร่วมงานเคารพ คนรอบข้างนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างความอบอุ่นใจให้กับผู้ที่อยู่รอบข้างรอบกายได้ค่ะคิดว่าความกตัญญูมีบทบาทอย่างมากค่ะที่จะช่วยทำให้ ครอบครัวแล้วก็สังคมไทยของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ
ค่ะอย่างที่อาจารย์แจ้งเลยนะคะว่าแบบอย่างที่ดีของความกตัญญูค่ะก็เริ่มมาจาก ครอบครัวของเรานะทุกๆบ้านหรือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเรานั่นเองค่ะก็จะมีผลต่อทุกๆการเติบโตของเรานะคะค่ะท่านอาจารย์คะในการใช้หลักความกตัญญูในการดำเนินชีวิตของท่านอาจารย์ค่ะพอจะมีเนื้อหาอะไรมาแชร์เพื่อเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยค่ะ
ค่ะก็ ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ก็ได้ใช้หลักของความกตัญญูมาใช้ในการดูแลครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ ในญาติพี่น้องคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยรวมทั้งหลานๆด้วยนะคะก็ เวลาที่ เขาไม่สบายหรือว่า
อืม
ต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ใช้หลักของความกตัญญูเข้าไปช่วยในการดูแลนะคะเพื่อที่จะทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะค่ะนอกจากนั้นก็ยังใช้หลักของความกตัญญู ใช้ในการทำงานนะคะไม่เฉพาะใช้กับครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องนะคะก็ในการทำงานนะคะผู้ร่วมงานของเราก็จะมีหลายๆระดับใช่ไหมคะก็จะมีทั้งอาจารย์นะคะที่เคยเป็นอาจารย์ของเราด้วยนะคะรวมทั้งผู้ร่วมงานที่เป็นอาจารย์ด้วยกันรวมทั้ง บุคลากรสนับสนุนนะคะจะเป็นในส่วนของบุคลากรที่ดูแลในเรื่องของทั้ง บริการนักศึกษาในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะคะก็ได้ใช้หลักของความกตัญญูทำงานร่วมกันกับทีมนะคะด้วยความรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ ผู้อื่นที่ทำงานกับเราอย่างจริงใจนะคะเพราะว่าเชื่อว่าความดีแล้วก็ความกตัญญูที่เราให้กับผู้อื่นนั้นเนี่ยจะย้อนกลับมาเติมเต็มหัวใจเราเสมอนะคะถึงแม้ว่าสิ่งที่เราช่วยเหลือสิ่งที่เราช่วยดูแลให้กับคนอื่นๆรอบข้างของเรายังไม่แสดงออกหรือว่ายังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันทีนะคะแต่ก็เชื่อว่าสิ่งที่เราได้รับทันทีก็คือความสุขใจความอิ่มใจเมื่อเราได้ให้การช่วยเหลือกับคนอื่นค่ะ
ค่ะ โหอันนี้ใช่เลยค่ะอาจารย์คะเมื่อเราช่วยเหลือเราให้ไปเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้อะไรตอบแทนแล้วก็อาจจะไม่ได้นึกถึงเลยว่าเราจะต้องได้อะไรตอบแทนแต่ใจเราอาจจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันสุขใจมากแค่ไหนนะคะค่ะมาใน part ของการจัดสรรเวลากันบ้างค่ะอาจารย์แน่นอนว่าเมื่อเข้าสู่วัยทำงาน การจัดสรรเวลาเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ หลายๆท่านก็เชื่อว่าค่อนข้างจะทำงานหนักนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลากันสักเท่าไหร่การจัดการเป็น work life balance เนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากค่ะ เรียนสอบถามในมุมของอาจารย์ค่ะว่ามีการแบ่งเวลาการสอนงานวิจัยแล้วก็การดูแลคุณแม่อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วการดูแลคุณแม่นะคะก็ ตัวเองไม่ได้ดูแลคนเดียวนะคะก็จะมี
อืม
คุณพ่อนะคะมีสามี มีลูกสาวด้วยนะคะแล้วรวมทั้งน้องชายน้องสะใภ้นะคะมีคุณน้าคุณอาญาติพี่น้อง
ค่ะ
คือที่บ้านจะเป็นคล้ายๆกับเป็นครอบครัวใหญ่นะคะก็จะมีญาติพี่น้องอยู่ร่วมกันค่ะ
อืม
ก็จะแวะเวียนกันช่วยกันมาดูแลคุณแม่นะคะแล้วก็พอคุณแม่ป่วยมาโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคุณแม่เป็นหลายโรคนะคะเป็นทั้งโรคหัวใจ โรคไตจะต้องฟอกไตอย่างต่อเนื่องก็ทุกๆสัปดาห์เนี่ย3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะคุณแม่ก็จะต้องไปโรงพยาบาลนะคะก็จะได้รับการดูแลจาก บุคลากรทางการแพทย์นะคะทั้งอาจารย์หมอคุณหมอนะคะพี่ๆน้องๆพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกระดับเลยนะคะรวมทั้งนักศึกษาพยาบาลด้วยนะคะนักศึกษาพยาบาลที่ขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยถ้าเป็นคุณแม่ของอาจารย์จิราพรอย่างเงี้ยนะคะนักศึกษาทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็จะแวะเวียนเข้าไปช่วยกันดูแลรวมทั้งอาจารย์พยาบาลด้วยกันเองนะคะทั้งผู้บริหารนะคะอาจารย์พยาบาลแล้วก็
อืม
ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันดูแลนะคะค่ะก็ ทำให้แบ่งเบาในเรื่องของภาระด้านการดูแลคุณแม่ได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรามีผู้ที่จะให้การช่วยเหลือดูแลอย่างดีเลยนะคะค่ะก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะค่ะก็สำหรับตัวเองนะคะก็ได้มีการแบ่งเวลาอย่างไรนะคะก็ มีทั้งการสอนงานวิจัยแล้วก็ดูแลคุณแม่ก็จะพยายามที่จะจัดลำดับความสำคัญของงานนะคะงานไหนเร่งด่วนด่วนที่สุดด่วนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามที่จะรีบทำให้เสร็จก่อนอย่างเงี้ยนะคะอันไหนที่พอจะรอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นวันถัดไปนะคะก็พอมีการจัดลำดับความสำคัญของงานแล้วก็จะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าด้วยนะคะอย่างเช่นวันไหนที่มีสอนเต็มวันเลยต้องไปนิเทศนักศึกษาตั้งแต่7:30อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการวางแผนแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากที่บ้านจากคุณพ่อสามีลูกสาวน้องชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามที่จะวางแผนว่าวันนี้ใครจะไปส่งคุณแม่
อืม
วันนี้ใครว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ พยายามที่จะแบ่งเวลาเพื่อที่จะทำงานให้ได้เต็มที่อะค่ะแล้วก็จะมีเวลาคุณภาพกับคุณแม่โดยที่ไม่รู้สึกว่าละเลยในเรื่องของการทำงานหรือว่าละเลยในเรื่องของการดูแลคุณแม่ค่ะก็พยายามแบ่งเวลาแล้วก็จัดสรรเวลาค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับบางท่านก็อาจจะไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยแต่ก็จัดสรรเวลาได้นะคะที่อาจารย์แจ้งเลยว่าเราก็จัดสรรก่อนว่าสิ่งไหนสำคัญกว่านะคะก็ลองเรียงลำดับดูนะคะการจัดการเวลาเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะค่ะอาจารย์คะเรื่องของความรับมือกับความท้าทายในการดูแลคุณแม่ที่เป็นผู้สูงวัยค่ะโอ้โหนี่ก็เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันสังคมสูงวัยด้วยนะคะในส่วนนี้ค่ะอาจารย์ได้ใช้ความรู้ในด้านของการพยาบาลได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะได้ใช้ความรู้ที่เรียนมาเยอะเลยนะคะก็ยังรู้สึกว่า เราโชคดีจังเลยที่เรียนพยาบาลแล้วก็เป็นพยาบาลแล้วก็เป็นอาจารย์พยาบาลนะคะ
อืม
ก็ได้ใช้ของการปรับสภาพบ้านต่างๆนะคะให้ปลอดภัยค่ะอย่าง พื้นที่บ้านเนี่ยจะต้องแบบให้ราบเรียบไม่มีหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพื้นบ้านถ้าเราเห็นว่าเริ่มมีพื้นกระเบื้องแตกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องรีบซ่อมแซมนะคะเนื่องจากว่า สามีเนี่ยเป็นวิศวกรด้วยเป็นอาจารย์สอนด้วยอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะช่วยดูแลในส่วนนี้ได้มากรวมทั้ง
อืม ค่ะ
ในเรื่องของการทำราวจับในห้องน้ำเวลาคุณแม่ลุกนั่งเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นราวจับสำหรับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายก็คือในบ้านของเราอะค่ะจะมีคนทุกวัยนะคะอย่างลูกสาวก็เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นนะคะ
อา
แล้วก็ของตัวเราเองก็กับสามีนะคะก็เป็นวัยทำงานคุณพ่อก็เป็นผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะคะก็คืออยู่รวมกันหลายเจเนอเรชันนะคะก็เราต้องพยายามที่จะสื่อสารให้กับคนในบ้านที่มีความต่างวัยกันนะคะให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวัยผู้สูงอายุนะคะเพราะว่าอย่างเช่นลูกสาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็อาจจะเป็นวัยรุ่นอาจจะยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะ เอาความรู้ด้านของการเปลี่ยนแปลงสภาพในผู้สูงอายุไปใช้ ในการที่จะสื่อสารให้กับคนทุกวัยในบ้านได้รับรู้แล้วก็ให้มีความอดทนด้วยนะคะเนาะในการ
ค่ะ
ผู้สูงอายุก็บางครั้งก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
อืม
พูดคุยกันให้เข้าใจแล้วก็เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วก็อดทนด้วยอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ค่ะ เรื่องความอดทนเรื่องการเข้าใจกันนะคะช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยอย่างในบ้านที่อาจารย์โอ้โหมีครบเลยนะคะไม่ว่าจะเจนเด็กๆนะคะแล้วก็ตัวท่านอาจารย์แล้วก็ระดับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะความวัยเนี่ยก็ต่างกันการสื่อสารเนี่ยสำคัญมากๆอันดับแรกเราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนเลยนะคะค่ะและในมุมที่ท่านอาจารย์เป็นอาจารย์พยาบาลด้วยค่ะอาจารย์มองว่าบทบาทความเป็นลูก กับบทบาทความเป็นอาจารย์พยาบาลมีสิ่งที่เป็นจุดร่วมกันหรือไม่อย่างไรค่ะ
ค่ะมีจุดร่วมของบทบาทลูกกับบทบาทอาจารย์พยาบาลก็คือการดูแลด้วยความรักความเอาใจใส่แล้วก็ความรับผิดชอบต่อผู้อื่นนะคะค่ะทั้งสองบทบาทจะต้องใช้ความเข้าใจความอดทนแล้วก็หัวใจที่จะพร้อมที่จะให้การดูแลโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะค่ะก็คิดว่าทั้งบทบาทของลูกแล้วก็บทบาทของอาจารย์พยาบาลเนี่ยมีจุดร่วมที่ลงตัวกันอย่างพอดีมากๆเลยนะคะก็คือ
ค่ะ
การให้ความรักดูแลแล้วก็ความรับผิดชอบต่อผู้อื่นอย่างเต็มหัวใจนะคะโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนค่ะ
ค่ะ นะคะอาจารย์คะและอาจารย์มีความเห็นว่าการเป็นลูกที่ดีมีผลต่อการเป็นพยาบาลที่ดีอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะทำให้ ตัวเราเองนะคะเข้าใจคุณค่าของชีวิตแล้วก็ความสำคัญของการดูแลผู้อื่นนะคะจากหัวใจ เพราะการดูแลที่ดีเนี่ยจะต้องเกิดจากความรักความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความตั้งใจจริงในการที่จะดูแลผู้อื่นนะคะ ค่ะ
ค่ะก็ไม่แปลกเลยนะคะที่น้องๆหนูๆหลายๆท่านหรือว่าใครก็ตามค่ะที่อาจจะหลงรักนะคะในการดูแลจากพี่ๆพยาบาลค่ะเพราะว่าอันดับแรกเลยที่อาจารย์แจ้งไว้ว่าความรักสำคัญมากๆนะคะการเอาใจใส่ค่ะเข้าใจคนในครอบครัวแล้วก็เข้าใจผู้ป่วยรวมถึงญาติของผู้ป่วยด้วยนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะท่านอาจารย์คะอยากให้อาจารย์ได้กล่าวถึงคุณค่าของรางวัลที่ได้รับค่ะแล้วฝากถึงคุณผู้ฟังเกี่ยวกับความสำคัญของแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะคือ รางวัลที่ได้รับนี้นะคะเป็นรางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่นะคะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่สูงที่สุดที่เคยได้รับในชีวิตเลยนะคะ ค่ะ รางวัลนี้เป็นสัญลักษณ์เชิดชูที่สภาสังคมสงเคราะห์ได้มอบให้กับลูกบางคนนะคะเพื่อเป็นตัวแทนรับมอบแทนลูกๆทุกคนในโลกใบนี้ค่ะ ที่มีโอกาสได้ดูแลคุณแม่นะคะ เพราะอาจารย์เชื่อว่าลูกๆทุกคนนะคะในโลกใบนี้เป็นลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่อย่างสูงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ เขียนประวัติเพื่อที่จะส่งไปเสนอรับรางวัล หรือว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่ ที่ทางสถานที่ทำงานเสนอชื่อเพื่อที่จะรับรางวัลนี้นะคะแต่เชื่อว่าลูกๆทุกคนดูแลคุณแม่ด้วยความกตัญญูกตเวทีอยู่แล้วนะคะ ลูกทุกคนพยายามที่จะดูแลแม่ให้ดีที่สุด ในสถานการณ์ที่ตัวเองจะสามารถ manage ได้นะคะค่ะก็คิดว่า ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนนะคะในการดูแลคุณแม่ค่ะค่ะแล้วก็จะขออนุญาตเป็นตัวแทนที่จะไปรับมอบรางวัลนี้แทนลูกๆทุกคนนะคะค่ะก็วันแม่ปีนี้ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะกอดแม่ให้แน่นๆนะคะบอกรักแม่ให้ดังๆนะคะแล้วก็ดูแลแม่ด้วยหัวใจในทุกๆวันค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะก็ลูกๆทุกท่านเนี่ยต้องสมควรได้รับรางวัลทุกท่านอยู่แล้วแน่นอนนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นตัวแทนให้กับพวกเราทุกๆคนด้วยค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรจิราภรณ์เตชะอุดมเดชอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลอายุรศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีคะ
ค่ะสวัสดี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะครบถ้วนในช่วงของสนทนาสถาบันแล้วนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะและหมดเวลาลงแล้วด้วยค่ะสำหรับรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันวันนี้ดิฉันภานิชา ปณัยเวธน์จากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่และทีมงานต้องขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบัน จันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงบ่ายโมง ทางสถานีวิทยุพันธมิตรสถาบันการศึกษาทั่วทุกภูมิภาค